สวัสดีครับ ย่างหารอเบิ่งเห็ด แต่เก่าเห็ดปวกมันออกอยู่แถวนี้ โอ้พ่นยาฆ่าหญ้าดูมันได้บ่ออก บ่หกปานใดครับมื้อนี้ บ่หกแปลนอยู่อยู่สวน บ่คือคลิปก่อนโอ้คลิปก่อนหกคัก โอ้นี่เห็นขาอยู่ ห้อยกัด โอ้ยเฒ่าอีกแล้ว รอเบิ่งมื้อใดมีแต่พอแต่ดอกเฒ่าๆ อื้องูก็เฒ่าอีก คันมาว่านนี่พอดีอะ ว่านบ่ได้มารอเบิ่งว่านนี่ไป งุ้มกุ้ง เฒ่าอีกแล้ว โอ้ มีหมู่เดียว โอ้มีหมู่เดียวเลยครับ มีเท่าหันละ หมู่นี้บ่ถือยาฆ่าหญ้า มันออก เฒ่าเฒ่าเฒ่า บ่ได้กินดอกดีๆนำเขาจักเที่ย ได้กินแต่ดอกเฒ่าๆ เฒ่าหมดแล้ว โอ้ย เอาบ่ได้แล้วครับ ถึงฝนตกค่ำหมดคืนคืนนี่ โอ้ โอ้ บ่ได้ครับบ่ได้ เปื่อยหมด แม่งจอหอยทากหนอนมาจอผม โอ้ยไปหมู่ใดป่าใดก็ว่าท่านของเขาจะเสีย ครับไปเบิ่งป่าเก่า สิมีบ่ เฒ่า เปื่อยหมด สิได้ดิ